สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนในสไตล์ Quick Counter นะที่มาด้วยระบบ 5-2-1-2 นะก็จะเน้นเกมรับแล้วก็จะโต้กลับนะทำที่ 1-2 แบบโต้กลับแบบรวดเร็วทันใจแน่นอนนะ โอเคฮะเพื่อการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้ก็จะเป็นของทีมชาตินะนั่นคือทีมชาติมาซิโดเนียเหนือนะ ก็มาที่ยุโรปแล้วก็มาที่ทีมชาติแล้วก็หาธงทีมชาติ มาซิโดเนียเหนือนี่เลย ปึ๊บ หลังจากนั้นฮะเราก็มาเรียกแผน default formation นะ มันก็จะออกมาได้เป็น 5-2-1-2 แบบนี้ ในส่วนโค้ชนะผมก็จะใช้เป็นโค้ชสไตล์ Quick Counter นะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นแฟรงค์และการ์ดร่างใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ Quick Counter นะ นี่ฮะ แล้วก็มาเรียกสไตล์การสวนกลับเร็วหรือว่า Quick Counter หลังจากนั้นฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะ นี่ก็เปลี่ยนตัว CM ให้เป็นกลางรับแบบนี้นะ แค่1ตำแหน่งแค่นั้นพอนะ ต่อมาฮะเราก็มาจัดตัวผู้เล่นกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะ ผู้รักษาประตูนี่ก็จะขอให้เน้นฟอร์มการเล่นด้วยนะ ถ้าฟอร์มต่ำกว่า C เนี่ยไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะไงอะไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่นะ ในที่นี้ขอให้เป็นนักเตะที่ฟอร์มดีๆแล้วกัน นี่ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นคนนี้เลยนะ ก็จะมาด้วยสไตล์ผู้รักษาประตูตัวรับนะ ก็จะเน้นยืนตำแหน่งแล้วก็จะเก่งในเรื่องของการ เซฟลูกยากๆหน่อยนะ ผู้รักษาประตูในสไตล์ ตัวรับหรือว่า Defense Goalkeeper นะ หรือไม่ก็เอาเป็นผู้รักษาประตูที่เราชอบแล้วกันนะ ในตำแหน่งนี้ผมไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ ต่อมาฮะ ในส่วนของ3เซนเตอร์นี้ก็จะประกอบด้วย Build Up 2 คนแล้วก็ The Destroyer 1 คนนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นตัวที่มันฟิตๆหน่อยแล้วกันนะ เอาคนไหนดีล่ะ มันก็มีหลายคนนะอย่าขอหาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เอาคนนี้แล้วกัน นั่นคือ บัตโทนี่ฮะ สไตล์บิวอัพ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็จะเป็น คนนี้แล้วกันนะ มานูเอล อาคานจี้นะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะเนี่ยคนนี้บัตโทนี่นะก็จะมาด้วยสไตล์บิวอัพ แล้วก็มานูเอลอาคานจี้ ก็จะมาด้วยสไตล์บิวอัพเหมือนกันนะ แล้วก็ The Destroyer ผมก็จะใช้เป็น โรนันอาราโฮเลยนะร่างนี้ก็จะเป็นจอมทำลายล้างหรือว่า The Destroyer นะ ตัวนี้เอาไว้ชนนี่ประมาณนี้นะต่อมาฮะแบ็คทั้งสองข้าง แบ็คทั้งสองข้างนี้ผมก็จะขอให้เน้นตรงค่าพลังเกมรับด้วยนะ ถ้าค่าพลังเกมรับยิ่งเยอะยิ่งเล่นดีนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นแบ็ค ที่มีค่าพลังเกมรับที่ดีนั่นคือ กุนเด้ร่าง ฟูลแบ็กตัวรับแล้วก็ กัวดิโอ สไตล์การเล่นฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์นะแต่ว่าผมให้เน้นตรงค่าพลังเกมรับตรงนี้นะนี่เห็นไหมฮะค่าพลังเกมรับนี่80ขึ้นก็ถือว่าดีนะ ในสำหรับตำแหน่งแบ็ค แล้วก็กุนเด้นี่ก็จะเป็นฟูลแบ็กตัวรับเลยค่าพลังเกมรับมันดีอยู่แล้วนะ นี่ฮะประมาณนี้เลยเหมือนเซนเตอร์เลยก็จะเน้นที่เกมรับนะแบ็คทั้งสองข้างนี้ พูดง่ายฮะแบ็คสองข้างนี้จะไม่เติมเลยอ่ะ ต่อมาฮะในตำแหน่งของ CM แล้วก็ตัวกลางรับนะผมก็จะจัดเป็นเซตนี้เลยนะ ขอหาตัวนักเตะก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะผมใช้คนนี้นั่นคือ โรดี้ เดอะแอคคาแมนหรือว่าสมอด้านกลาง แล้วก็อีกหนึ่งคนนะ ที่ผมจะให้เน้นหน่อย ให้ใช้เป็นสไตล์ box to box เลยนั่นคือเปรดี้นะ นี่ เปรดี้ก็จะมาด้วยสไตล์ box to box เลย ตัวนี้เอาไว้วิ่งไงวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็เล่นเกมรับดักบอลได้ด้วยนะ แล้วก็ โรดี้สไตล์สมอด้านกลางหรือแอคคาแมนตัวนี้ไว้ชน แล้วก็เล่นเกมรับ ในส่วนของกลางรุกฮะ กลางรุกตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น Creative Playmaker นะหรือว่า Playmaker ตัวทำเกม ในที่นี้ผมก็จะหาตัวที่มันฟิตๆหน่อยนะ ใช้เป็นคนนี้แล้วกันฮะเควินเดอะบอย ตอนนี้เป็นฟอร์ม B อยู่นะนี่ฮะเควินเดอะบอยก็ ถือว่าเอาเรื่องนะร่างนี้นะร่างแมนซิตี้นะไม่ใช่ร่างนาโปลีปัจจุบันนะ เนี่ย Playmaker ทำเกมหรือว่า Creative Playmaker นั่นแหละ นะเอาไว้คอยทำชิ้นหนึ่งสองยกข้ามหัวเนี่ยอยู่กับเควินเดอะบอยเลย ต่อมาฮะในตำแหน่งSS แล้วก็ตำแหน่งหน้าเป้าฮะ ผมก็จะใช้เป็นกองหน้าสไตล์นี้นะ เดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนั้นมีหลายคนเยอะจัดนะกองหน้า อ่ะถ้าใครไม่คิดมากก็เอา goal poacher มาใส่เลยก็ได้นะ นี่ฮะยกตัวอย่างเช่นซองมินล่างนี่นะร่าง goal poacher นี่ถ้าใครชอบเอา goal poacher มาใส่ก็เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ในที่นี้ฮะตามแท็กติกผมก็จะใส่เป็นกองหน้า Fox in the Box นะ Fox in the Box ก็มีหลายคนเลยนะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็ไปซื้อร่างเออร์ลิงฮาแลนด์แบบธรรมดามาใส่ก็ได้นะร่าง standard นะ แต่ว่าในที่นี้ผมก็ใช้เป็นมิสซูรี่นะ ร่างบุรีรัมย์เลย นี่ก็จะมาด้วยสไตล์ Fox in the Box หรือว่าจิ้งจอกในเขตโทษ นี่เลยนะ ผมใช้เป็นคนนี้นั่นคือมิสซูรี่นะ ที่จริงผมก็มีตัวดีกว่านี้นะ อย่างเช่นนั่นฟานโคมัดฟานมัทเทนนะ แต่ว่ามันจะยังไงอะไม่เข้าคอนเซปต์สายฟรีนะ ดังนั้นผมเลยใช้เป็นมิสซูรี่ แล้วตอนตำแหน่งของ SS ตรงนี้ก็จะเป็นอเดยามี่เลยนะ ก็จะเป็นตัววิ่งสอดก็สามารถเล่นตรงนี้ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบตัววิ่งสอดก็ใส่เป็น Creative Playmaker หรือว่า Dribbling Forward ก็ได้นะ ในตำแหน่งนี้ แต่ส่วนตัวผมก็ใช้เป็นตัววิ่งสอดนะ ต่อมาฮะ ในแท็กติกก็จะเปิดดักล้ำหน้านะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊งเลยนะ แล้วก็ในส่วนลูกเตะมุมก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ใครถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ต่อมาฮะ Tactic Coach Tactic Coach ผมก็จะตั้งค่าเป็นตั้งรับใส่โรดี้ไว้นะ นี่ แล้วก็จะตั้งค่าการตั้งรับคือกองหน้าสวนกลับ 2 คนนั่นคือมิซูรี่แล้วก็อเดยามี่2คนนะ นี่กองหน้ารอสวนกลับ นั่นคืออเดยามี่แล้วก็มิซูรี่สองคนนี้นะ จะเป็นกองหน้าเราโต้กลับจะไม่ลงมาช่วยเกมรับนะ เอาไว้คอยทำชิ่ง1-2อะไรก็ว่ากันไปนะในเกมรุกนะ โอเคฮะหลังจากที่เราตั้งค่าแท็กติกแล้วก็แผนการเล่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปฮะก็จะเป็นหน้างานนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมก่อนเริ่มเกมผมก็จะใส่แท็กติกเกมรับ 2 ขีดนะเพื่อรับลึกแล้วก็จะโต้กลับนะ ในส่วนเกมรับฮะก็จะใช้เป็น match up ดักบอลนะ จะไม่ pressing นะลูกนี้เกือบโดนนะ ในส่วนเกมรุกก็จะค่อยๆต่อบอลทำชิ่ง 1-2 แล้วก็ยกข้ามหัวนะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะ ในการโต้กลับ นี่ ในส่วนเกมรุกเราก็ใช้ match up ดักบอลไปก่อน ทีมเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เราต้องตั้งสติก่อนฮะ เริ่มต้น บอลอยู่ที่เปรดี้ฮะ แทงมาลูกนี้อเดยามี่ไม่ถึงบอลออกข้างมาบอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ double touch หนึ่งทีไม่เอาเรื่องนะจะปั่นลูกนี้ยังติดเซฟอยู่ฮะแสดงว่าเขาเอาเรื่องจัดเลยนะเนี่ยเรายังตั้งเกมไม่ทันได้เลย ช่วงนี้ก็ต้องตั้งสติให้ได้ก่อนนะบอลอยู่ที่อเดยามี่มิซูรี่ฮะยังเก็บบอลได้อยู่ ค่อยๆต่อบอลไปโรดี้เควินเดอบอยพยายามทำที่1-2ตรงนี้อเดยามี่แทงลูกนี้ไม่ถึงฮะโอเค เรายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เริ่มตั้งสติได้แล้วนะ เริ่มต่อบอลติดแล้วได้ลูกทุ่มมาทุ่มโดยกุนเด้ทุ่มมาให้เควินเดอบอยเจอ press เร็วฮะโอเค ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ กุนเด้ทุ่มมาให้โรดี้ อเดยามี่ ยังไปไม่ได้ฮะ แล้วเป็นเกมตัวกลับดักได้สวยอาคารจี้ ปึ๊บทำจี้1 2ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยสิครับแบบนี้นี่ฮะประมาณนี้นะเกมลุก พยายามทำจี้1 2แทงทะลุช่องบ่อยๆนะ สเต็ปนี้เลยนะ quick counter โอเคฮะเราก็ขึ้นนำไปแล้ว5 1ประตูต่อ0จากเควินเดอะบอย แต่เราก็จะยังเน้นเกมรับอยู่นะจะยังไม่เน้นเกมรุกสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราขึ้นนำเราก็ต้องเน้นเกมรับหน่อยนะเพราะว่าสไตล์ของฟรีนะตัวฟรีมันก็จะสู้กับนะตัวเติมยากนิดหนึ่งนะ โอเคบอลอยู่ที่กุนเด้ เราก็ค่อยๆต่อบอลขึ้นมานะอย่าใจร้อน พยายามทำชิ่ง1 2แบบนี้นะปึ๊บ นี่อเดยามี่ปึ๊บมิสซูริเห็นวิ่งแทงช่องลูกนี้ให้อเดยามี่ใช้ความเร็ว แล้วก็สับเลยประมาณนี้นะเกมรุกก็เหมือนเดิมเลยเห็นไหม เหมือนกันกับลูกแรกเลย ก็ประมาณนี้นะทำชิ่ง1 2แทงช่องเลย ตามสไตล์ quick counter มันก็จะวิ่งทำทางได้ดีอยู่แล้วนะ โอเคฮะเราขึ้นนำไปแล้วนะ2ประตูต่อ0โอเคฮะหลังจากนี้ผมก็จะเน้นเกมรับแล้วนะแล้วผมก็จะโต้กลับ ตามที่มีโอกาสแล้วกัน ทุ่มมาติดเปรดี้บอลอยู่ที่ริโอเวซี่ชูมูนิแฮม บอลที่กัวดิโอแหมติดลูกนี้แล้วบรรทัดหนึ่งทีโอเคดักได้สวย บอลที่เปเรดี้ มิซูรี่ ม้วนหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บเน้นเกมรับแล้วฮะช่วงนี้ นี่อเดยามี่ ยังเก็บได้อยู่ฮะบอลอยู่ที่เปเรดี้ม้วนหนึ่งทีให้อาคารจี้ โรนันดาลาโฮข้ามมากุนเด้ ค่อยๆบิวอัพกันไป เราก็ไม่ต้องไปใจร้อนนะเพราะเราขึ้นนำไปแล้ว1-0นะถ้าเรายิ่งไปลนยิ่งเสร็จเลยนะ ออกข้างมาให้ลีโอเนเมซี่ยกมาลูกนี้จะให้หลุยส์ซัวเรสไม่ได้ กับอีกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะถ้าไปเจอลีโอเนเมซี่ร่าง Beast Killer นะปิดเท้าซ้ายอย่างเดียวเลย นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ นี่ครับบอลอยู่ที่แหมจูนิงแฮมฟอร์โดตอเรสหลุยส์ซัวเรสแทงมาลูกนี้ดักได้สวยฮะกัวดิโอ ค่อยๆเบี้ยวกันไปทดเวลา1นาที ปึ๊บโอเคก็หมดครึ่งแรกไปนะ โอเคฮะเราดูครึ่งที่2กันต่อ บอลอยู่ที่อาคารจี้ โรนันดาลาโฮออกข้างมาให้กุนเด้ ตามสเต็ปฮะ ไม่ได้ไม่เสียแต่ตอนนี้เราได้ไป2ลูกเราก็ตุนแล้วนะ เราก็ค่อยๆต่อหาช่องไปเรื่อยนะไม่ใช่ไปถ่วงเวลานะมันแบบนั้นไม่ดีนะ แบบนั้นจะถูกเกลียดเรานะ ถึงเราจะนำอยู่เราก็ต้องหาโอกาสบุกให้ได้นะ ปึ๊บปึ๊บมาอยู่ที่หลุยส์ซูเรสยกมาตรงนี้ให้คริสมันไม่ได้ฮะ มาอยู่ที่กุนเด้ดึงในจังหวะหนึ่งทีโรนันลาโฮ เบนจามิน ลีคอมเต้ ออกข้างมาให้บัตโทนี่แทงลูกนี้เจอ pressing เร็ว ลีโอเนลเมสซี่ร่างนี้ต้องเป็นร่างบิดนะ ต้องปิดเท้าซ้ายได้นะปึ๊บปึ๊บโอ้โห ล็อกมาจังหวะนี้ ชนสามเหลี่ยม โชคดีที่ไม่เข้านะ เกือบโดนบิดนะ บิวอัพกันใหม่ฮะ แหมไอ้ลูกเมื่อกี้นะ ปิดไม่ทันจริงนะ speed ตามไม่ทันนะ โอเค พยายามทำชิ่งที่สอง มิสซูรี่แหมเจอ press เร็วฮะ เขาอยากเอาคืนอยู่นะ แต่เราก็ไปเรื่อยของเรานะ เราก็ขึ้นนำไปแล้วนะ ไม่ต้องไปรีบอะไรมากมาย เพื่อเทำชิ่งที่สอง อาเดยามี่ เควินบอย มิสซูรี่อาเดยามี่ ยังได้อยู่แหมเจอ pressing เร็วฮะ โดยไฟโอคานาวาโล ออกข้างมายกมาลูกนี้ให้อองตวนคริสมัน แทงมาลูกนี้ อาคารจี้เอาอยู่ฮะ บอลอยู่ที่เปรดี้ ปึ๊บปึ๊บทำชิ่ง1-2มิสซูรี่วิ่งยกมาลูกนี้ ความเร็วไม่มีฮะ แหมก็ตามนั้นแล้วนะ แต่ว่าถ้ามันได้จังหวะมันเนี่ยยังไงก็ได้นะไอ้ลูกเมื่อกี้นะ แต่เราทำเร็วไปหน่อยนะ รอ timing ไม่ทัน โอเค เรายังได้ลูกตั้งเตะฮะ ก็บิวอัพขึ้นมานะ ถ้าเป็นสไตล์ quick counter เนี่ยไม่แนะนำให้เตะทิ้งนะ ให้แนะนำให้เป็นการบิวอัพแผนแล้วก็บิวอัพไปเรื่อยนี่ประมาณนี้เลย มีช่องเข้าจ่ายไม่มีไม่จ่าย บอลอยู่ที่อเดยามี มิซูรี่อเดยามีเควินบอย โรดี้เปรดี้ ทำชิ่งไปเรื่อย เจอตัดได้ฮะ บอลอยู่ที่เรเรซี่แทงมาลูกนี้ ดักได้สวยบัตโทนี่ บอลอยู่ที่เปรดี้แทงมาลูกนี้ยังติดโรดี้อยู่ ยกมาลูกนี้ กุนเด้ดักสวย แหมยัดเข้ากลางมาเจอจูนิโยตัดได้นะ อองตวนกิสมันสาบลูกนี้ยังติดเซฟ เบนจามินลีคอมเต้นะ โอเคยังได้อยู่ เตะทิ้งกันมา ปึ๊บ บอลอยู่ที่กูริโอ เปรดี้ฮะ เควินบอยโรดี้แทงมาให้ลูกนี้ให้ เควินบอยช้าไปฮะ แล้วไปเก็บโต้กลับพยายามดักเท้าไว้ ขอข้างมาปิดเท้าซ้ายฮะต้องปิดเท้าซ้ายอย่างเดียว เอาให้อยู่โอเคสวย เตะมาลูกนี้แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนสไตล์ Quick Counter โค้ชแฟรงค์ไลกานะที่มาด้วยระบบ 5-2-1-2 นะก็จะเน้นเกมรับ 2 ขีด แล้วก็จะโต้กลับนะพยายามทำชิ่ง 1-2 แทงทะลุช่องหรือยกข้ามหัวอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นในหนึ่งกับเขาบ้าง ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ